สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เบิร์ดสุภูสุคนเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ พ่อๆกันยามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยส่วนพี่ส่วนน้องกินข้าวนำกันคือเก่าเด้อพี่น้อง เราอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไทยอยู่ลาวก็มากินนำกันพี่น้องเอ้ยกินข้าว ทอดตักแตนนะพี่น้อง ทอดตักแตน แจ่วผริกเผามะเขือเทศพี่น้อง มาพี่น้องลงมือกินข้าวสวยกับบ่าวสกล ตักแตนเจ้าของเลี้ยงนะพี่น้องเอ้ย ตัวไข่เนี่ยตัวบ่ไข่เนี่ยละ อืม ขอท่าพี่น้องเลย อืมแซ่บ อืม โอ้แมงคามครับนี่พี่น้องเลย แมงคามไปตัวแล้ว
เรื่อง เนาะ อืม ฮะ มันเป็นอะไร มันปวดหัว ทั้งแบบเลยแบบ
ทั้งแบบแบบของมันเพื่อนนั้นเพื่อเรากัน
โอ้
นี่ไหม
ของเลย
อืม แซ่บไปแล้วพี่น้องเลย
มันน้องเลยของที่เคยทำทำความเดี๋ยวนี้
ไข่พี่น้องเลย ไข่ เลี้ยงเองพี่น้อง เลี้ยงเองแต่ว่าเอาไข่แล้ว เอาไข่แล้วก็เลย พอ ปล่อยไว้ ไปเรื่อยๆ กินไปนำเรื่อยๆหมูกระทั่งไข่ก็มีเรื่อยๆมีไข่พี่น้อง แซ่บ ไม่ได้ใส่ขี้ก่อน ใส่ข้าวหนาหนาวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็ห้าวเด้อพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยแจ่วพริกเผามะเขือเทศสุดยอดพี่น้องเอ้ยแซ่บ บ่ได้ขายเพิ่นพี่น้องมีแต่ได้กิน บ่หลายชุดชุดนี้บ่หลาย ก็เลยบ่ขายพี่น้อง เอาพัน ชุดหน้ากำลองเยอะ พี่น้องเลย อืมตอนใส่ขี้เลยพี่น้องเลย เรื่องหมดตัวหรือบ่ ขี้บ่หลายพี่น้องเลย อืมแซ่บ กับข้าวมันออกมานากินยังกะแซ่บ ทอดเอารสดีห้อยพี่น้องเลยมันเอาออกมารสดีห้อยโอ้ยนัว แซ่บ มันกินบ้านๆ ผิดตกมาเลยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ่เก่งคือเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปกับเฮ็ดคลิปบ่จบบ่งามคือเพิ่นดอก คนมานอกมานานพี่น้องเนาะ ธรรมดาขอโทษขออภัย กรอบแซ่บพี่น้องเอ้ย ที่ก็บ่ค่อยมีหรอกบ่าวสกลบ่ค่อยเอาหยังให้กิน ก็เอาไข่มาแล้วก็ห่างๆพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ข้าวก็อ่อนพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้กินข้าวใหม่ว่าอ่อน อืม กินให้แซ่บ อืม ไข่ลูกพี่น้องเลย ไข่ตั๊กแตน อืมแซ่บพี่น้อง เอา ขอไว้ลงเพียงสำนี้ครับพี่น้อง แปดเก้านาที โดยประมาณ ยาวๆเลยครับพี่น้อง พบพ่อกับคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแห้งกันสุขผู้สุขคนเนาะพี่น้องเนาะ รักษาสุขภาพเจ้าของให้มันดีไข่เขาหนาหนาวพี่น้องอ่ะสำนี้แหละพี่น้องสบายดีพี่น้องเลย